แม่นวันมา สายยองใหญ่ โอ้ย โอ้ย ลันนา สาธุครับ เอ๋เราผู้ฟังลำเอ๋ยฟังก่อนยาพี่น้องหน่อยนมสุมสาวฟังสำเนียงลำยาวสีเก่าความนี้ทานกวนกับศรัทธาทาสพวกเราสั่งงานบุญบุญบักใหญ่ ศรัทธาทาสพวกเราสั่งงานบุญบุญบักใหญ่กว่าสิเป็นต้นใด คนยองจนเมื่อยแห้งและเริ่มจากเงินบาทแบ่งจัดแต่งของทานถึงอาหารหวานเข้มแต่งเติมเสริมไว้เองขอบคุณครับ แต่งเติมเสริมไว้เอง มีงานรถงานใส่ลายอันพัน อย่างบริขารต่างๆบางผู้อยากคุย อ้อยไหลลอยนะปว่าไอ พี่น้องไก่พี่น้องไก่ได้ส่งข่าวเนาะเศร้าถึง หาแนวงานบันทึงเบิ่งหนังฟัง ตองไปบูชาของน้ำหลวงตาวัดใหญ่ฮอดเมื่อสันวันบอกไว้ ไก่ไก่ได้ห่วมบุญ มีของหวานเขาปุนใส่เสสาธุ เบิด10 โลเศร้าโตผู้กินเบียร์สร้าง
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้เช้าวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 วันนี้ก็จะตาม ข่าวของ นักวิจารณ์หมอลำชื่อดัง ซึ่งได้วิจารณ์หมอลำแล้วก็ตาม ภาษาเขาเรียกว่าตามกัดตามจิกตามแซะเขาว่าอย่างนั้นนะ ส่วนจะจริงหรือไม่จริงแซะจริงกัดจริงหรือไม่จริงหรือเอาความจริงมาพูดเราก็ไม่รู้ นักวิจารณ์ชื่อดัง ก็ได้ตาม ไปวิจารณ์ หมอลำวงหมอลำชื่อดังวงหนึ่งไม่ขอเอ่ยชื่อ นะครับนักวิจารณ์ชื่อดังนี่ก็ไม่ขอเอ่ยชื่อก็แล้วกัน ก็ตามไปวิพากษ์วิจารณ์ หมอลำคณะชื่อดังเกือบทุกประเด็น ทุกวันเกือบทุกวันเลยก็ว่าได้ครับ ก็ถึงขั้นที่เรียกว่า ฝ่ายหมอลำชื่อดังเนี่ย ก็ได้เอา ทำเอาคุณแม่ของนักวิจารณ์ชื่อดังมาพูดถึงเรื่องการต้อง นักวิจารณ์ชื่อดังไม่ดูแลบิดามารดา ไม่ดูแลพ่อแม่แต่เอาเวลาส่วนหนึ่งมา วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นก็ว่าอย่างนั้น ถึงขั้นมี บอกว่าจะไปแจ้งความดำเนินคดีกัน นะ แล้วก็นักวิจารณ์ชื่อดังนี้ก็ บอกว่าไม่ได้กลัวหรอก เขาก็มาโพสต์เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โพสต์สาธารณะด้วยนะครับไม่ใช่กลุ่มลับ แล้วก็แชร์ไปในกลุ่มลับกลุ่มหนึ่ง นักวิจารณ์ชื่อดังเขาก็บอกว่า คืองี้นะ เรามาทำความเข้าใจร่วมกันว่า ประเทศไทยเรามีกฎหมาย มันไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อน ใครที่ทำผิดกฎหมายก็ต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย ถ้าผมทำผิดผมก็ต้องรับผิด มันเป็นตรรกะง่ายๆและเรื่องที่ถูกต้องแล้ว FC อย่างพวกคุณก็เช่นกัน ถ้าทำผิดพวกคุณก็ต้องรับผิดเช่นกัน คือไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย ผมเดินขึ้นศาลเกือบทุกวันอยู่แล้ว มันไม่ได้มีความกังวลในจุดนั้น ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายท่านที่แสดงความห่วงใยมานะครับ ทุกโพสต์ของผม ผมกลั่นกรองระมัดระวังเป็นทุนอยู่แล้ว แต่ถ้ามันจะพลาดไปก็ทำให้คนอื่นเสียหาย มันก็สมควรโดนครับ ประกาศชัดๆตรงนี้นะครับว่า ทุกอย่างว่ากันไปตามกฎหมาย ถ้าผิดก็คือผิด แต่ถ้าผมไม่ผิดแล้วมีการกลั่นแกล้งกัน ผมฟ้องกลับแน่นอน งานนี้ผมไล่เช็คบิลชนิดกัดไม่ปล่อยอยู่แล้ว มาดูกันว่าผมจะทำอะไรได้บ้าง ตามระบอบกฎหมายที่มีอยู่ กฎหมายแรงงานเอ่ย ประกันสังคมเอ่ย ทำถูกต้องหรือไม่ กฎหมายว่าด้วยภาษี เอ่ย จะไล่เช็คบิลย้อนหลังทุกบาททุกสตางค์ FC รู้หรือไม่ว่าธุรกิจหลายเจ้า ต้องล้มหายตายจากไปเพราะภาษีนับไม่ถ้วนแล้วนะครับ ศิลปินก็จะไล่เช็คด้วยอย่าพึ่งพราวกันนะคะ ไปแสดงที่ไหน จะงานเจ้าภาพ งานวิกอย่าหวังว่าจะได้เล่นเกินเที่ยงคืน เสียงอย่าหวังว่าจะดังได้ ต่างด้าวมีหรือไม่ในวงก็มาว่ากัน สิ่งเสพติดมีลูกจ้างคนไหนเอี่ยวไหม ก็ต้องตรวจสอบไม่ว่าเสพหรือขาย สุดท้ายท้ายสุด ใครผิดก็ว่ากันไปตามผิด แล้วมาดูกันว่า ของผมหมิ่นประมาทกับพรบคอม กับกฎหมายแรงงานภาษีและกฎหมายอื่นฝั่งไหนจะหนักกว่ากัน อ้อ ลืมบอก FC ถ้าจะทักมาด่า ด่าได้ตามปกติไม่ว่ากัน แต่ถ้าจะทักไปไซโคเรื่องคดี ไม่ต้องนะไม่มีประโยชน์ เพราะผมเองก็ทำงานด้านกฎหมายครับ นี่เขาก็โพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวแล้วก็แชร์ไปในกลุ่มลับ ผมก็ไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกันก็ท่านก็ไปคิด ว่าคนคนนี้เขาเป็นใคร แล้วเขาไป เอ่ยถึงหมอลำวงไหน ประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องเขาบอกว่าเรื่องกฎหมายแรงงาน ครับก็มาดูว่า หมอลำคณะดังกล่าวเนี่ย มีการใช้แรงงานอะไรหรือไม่มันจะหมายถึงแรงงานเด็กแรงงานผู้ใหญ่ด้วยหรือไม่ เราก็มาดูกัน นะครับก็แสดงว่าเขาก็พอมีความรู้ด้านกฎหมายเหมือนกัน ว่ามีการใช้แรงงานเด็กแรงงานผู้ใหญ่อะไรหรือไม่นะด้านกฎหมายแรงงานก็ไปว่ากันนะครับ ส่วนจะว่าไปครบทุกคณะหรือไม่อันนี้ก็ไม่รู้ คณะไหนไม่โดนร้องเขาก็ไม่ว่ากันนะ กฎหมายประกันสังคม ก็มาดูว่าหมอลำวงใหญ่ได้ ให้ สมาชิกในวงทำประกันสังคมครบถูกต้องหรือไม่ ผู้ร้องสมมุติว่ามีการร้องนะครับผู้ร้องจะมีข้อมูลหลักฐานหรือไม่ว่าใครทำไม่ทำ อันนี้การขอเอกสารนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าสมมติว่าวันจริงปุ๊บเนี่ยสมมติมีการตรวจสอบสำรวจตรวจสอบกัน ก็จะไปไล่ตัวบุคคลยากพอสมควรเพราะคน 200-300 คนนะว่าใครทำไม่ทำ นะครับ แล้วก็สมมติว่าถ้าไม่มีจริงๆก็ถึงวันสำรวจตรวจสอบก็อาจจะอ้าว คนที่ไม่มีก็ออกไปคนที่ไม่มีก็ออกไปอย่างนี้นะครับ <coughs> FC รู้ไหมว่าธุรกิจหลายเจ้าต้องตายไปเรื่องภาษี อันนี้ก็จริง ก็ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหลายอย่างนะครับถ้าภาษีจ่ายไม่ถูกต้องก็ต้องลำบาก ศิลปินไล่เช็คด้วยเขาจะไปดูตามดูศิลปินด้วยโอ้โห ถ้าศิลปินไปเช็คก็ อาจจะพูดถึงเรื่องรายได้เรื่องมาลงมาลัยนะ คนนี้ได้มาลัยเป็นล้านคนนี้มาลัย2 ล้าน แล้วก็ไปสร้างบ้านไปซื้อรถ ซึ่งปรากฏอยู่ในตามสื่อโซเชียลเนี่ย ถ้าไปเช็คกันจริงๆก็ไปเช็คดูว่าภาษีได้หรือไม่ได้จ่ายหรือไม่ เอ๊ะถ้าสมมติว่าบางคนก็ทำเป็นขาดทุน ก็ถ้าขาดทุนทำไมถึงมีบ้านถึงมีรถเขาก็ไล่ตรวจสอบกันได้นะครับ อันนี้ก็เอาความจริงมาเล่าให้กันฟัง แสดงที่ไหนงานเจ้าภาพหรืองานวิกอย่าหวังว่าจะเล่นเกินเที่ยงคืน แล้วเสียงจะดังได้โอ้ เรื่องนี้ถ้าสมมติมีการร้องกันทำอะไรกันจริงๆก็คงจะเดือดร้อน กันไปถึงคณะหมอลำเกือบทุกคณะก็จะร้องกันไปร้องกันมา พวก FC ถ้าไม่มีเจ้าภาพสมมติหมอลำตกลงกันได้อาจจะมีคนอื่นคอมเมนต์แล้วก็ไปร้องกันก็ได้ ถึงแม้จะไม่มีเรื่องไม่มีราวกันอยู่อย่างนี้ ก็ถูกร้องกันอยู่อย่างเช่น คุณแม่ชาวาลหารสุริของรัตนศรีอินตาไทยราชของเราเนี่ยท่านก็อยู่บ้านของท่านมาจนแก่ชราถึงขนาดนั้นแล้ว นะ70 80 90จะเข้าแล้ว คนก็ยังไปร้องท่านแล้วคนที่มาอยู่ทีหลังก็ไปร้องว่าเวลาแสดงเนี่ยเปิดวงปิดวงเปิดวิกปิดเปิดวงปิดวงเนี่ยเสียงดัง ก็ไปร้องท่านก็ลดเสียงลง แล้วก็ไปร้องเรื่อง6 ทุ่มตี 1ด้วยโอ้โห เนี่ยขนาดท่านทำมาหากินโดยสุจริตแล้วคนนั้นก็มาอยู่ที่หลังด้วย ท่านก็ไม่ทำทุกวันแค่เปิดแล้วก็ปิด ฤดูการแสดงเท่านั้นก็ยังมีคนไปร้อง ก็เจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้เป็นยังไงว่าจี้ซะด้วย ครับท่านก็ทำแล้วก็ FC ก็ผิดหวังเวลาไปดู หลายครั้งหลายคราหมอลำหลายคณะก็ต้องไปหาวิกหาที่อื่น ไปซื้อทุ่งไร่ทุ่งนาไปซื้อ คนที่มันอยู่ไกลๆแล้วก็สร้างคณะแต่สร้าง แลนด์มาร์คของตัวเองขึ้นมา สร้างที่ฝึกซ้อมที่อะไรเข้ามา ก็มีหลายคณะครับ ไปทำอยู่ที่ไกลๆแต่ว่าเมื่อไปทำแล้วนี่ คนเห็นผลประโยชน์ก็ไปจะไปสร้างร้านค้าสร้างบ้านสร้างอะไรอยู่ใกล้สร้างรีสอร์ทอยู่ใกล้ อย่างคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์เนี่ยโหรีสอร์ทนี่อยู่หลังเลยติดชิดคนละรั้วเลย แค่ข้ามรั้วไปก็เข้ารีสอร์ทได้แล้วเนี่ย ก็จะประมาณนี้ถ้าจะร้องกันก็บอกว่าทำไมแสดงเสียงดังเกินไปแสดงดึกไปคนมาพักมานอนรีสอร์ทนอนไม่ได้ เห็นไหมถ้าคนจะร้องกันนะสมมติคนไม่ถูกกัน อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ถ้าเรามองในมุมดีก็จะเห็นว่าพวกรีสอร์ทพวกร้านค้าพวกอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ มันก็เป็นโอกาสที่จะทำมาค้าขายหาอะไรมาขายก็ได้ไม่มีอะไรจะขายก็เกรดดินออกดีๆแล้วก็ให้คนเข้าไปจอดรถ เก็บค่าจอดรถก็ได้หรือจะสร้างห้องน้ำอย่างเช่นผมไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย โอ้โห คนไปเยอะมาก ห้องน้ำของเขาก็ ไม่ค่อยจะมี ชาวบ้านก็เปิดบ้านครับพี่น้องเปิดบ้านออก แล้วก็ให้ คนที่ไปเที่ยวดูหมอลำเนี่ย ไปใช้บริการเก็บคนละ5 บาท5 บาท5 บาทโอ้ยคนไปเข้าไป100 คนได้500 บาทแล้วครับคืนนั้นครับหมอลำบางคนแดนเซอร์บางคนนี่เต้นทั้งคืนเหนื่อยจะตายครับก็ได้แค่500 บาท แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยโอ้โหไปคนไปเข้า100 คนได้500 บาท เห็นไหมครับ ก็เป็นการสร้างเงินสร้างงานส่วนรีสอร์ทถ้าอยู่ใกล้ๆคนไปเขาก็ไปเที่ยวเที่ยวเขาก็ต้องพัก รีสอร์ทเป็นของธรรมดาก็ได้เงิน นะครับนานๆทีเขาจะจัดทีก็เปิดโอกาสให้กันได้บ้าง ก็อย่าเที่ยวไปร้องไปอะไรกันมากมายนัก ขนาดที่ไม่มีใครร้องในปัจจุบันนี่ก็โห จัดงานแต่ละทีนี่แล้วก็สั่งปิดอยู่ดีๆก็ ยังไม่ถึงสว่างยังไม่ถึงตี 3 ตี 4บางที่ก็ไม่ ให้ถึง6 ทุ่มไม่ถึงตี 1อย่างเช่นจังหวัดอุดรธานีมีอยู่อำเภอหนึ่ง เล่นสว่างไม่ได้ครับต้องเลิกตี 1 ตี 2หรือ6 ทุ่ม พอไป ก็จะมีบ้านธาตุบ้านเดียวมั้งครับบุญบั้งไฟที่เล่นสว่างได้แต่บ้านอื่นๆนี่สว่างไม่ได้ นะ <coughs> นี่เขาก็เล่าขานเล่าลือกันมาซะอย่างนั้น นี่ ศิลปินถ้ามีการร้องกันทำอะไรกันมันก็หากินลำบาก ยิ่งทุกวันนี้เศรษฐกิจมันก็ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็มีนี่แหละ เป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจว่า มีการเคลื่อนไหวในการท่องเที่ยวของคนพอท่องเที่ยวของคนก็เหมือนโยนหินลงในแม่น้ำเหมือนโยนหินลงในสระมันก็เกิดคลื่น กระทบกันไป เมื่อมีการร้องการรำก็คนขายน้ำมันก็ได้เปิดปั๊มขายน้ำมัน คนขายลูกชิ้นก็ไปขายลูกชิ้นคนขายฮอทดอกคนขายโรตี คนขายแกงเส้นคนขายก๋วยเตี๋ยว คนขายลูกโป่งคนขายสารพัดขายศาสตร์ให้เราปูนั่ง ขายน้ำขายทาขายเหล้าขายยาขายอะไรสารพัดจะขายก็ขนกันไปขาย เพราะคนไปดูหมอลำนี่ 4,000 5,000 2,000 3,000 ก็กินก็ใช้ นะครับก็เกิดการจ้างแรงงานก็เกิดมีรายได้มากขึ้น <coughs> ถ้าเราจะมีอะไรก็พอที่ จะคุยกันเจรจากันได้ก็เป็นเรื่องดี ไม่อยากจะให้มันบานปลายออกไปนะครับ มันไม่อยู่ที่วงเดียวหรอกถ้ามีการทำอะไรกันปุ๊บมันก็จะขยายกลายเป็น เขาเรียกว่าเด็ดดอกไม้มันกระเทือนดวงดาว เด็ดดอกไม้กระเทือนดวงดาวนะครับถึงแม้จะขัดแย้งกันคนสองคนแต่มันก็จะลามไปเรื่อยๆ ทุกคนก็ต่างจะมีเพื่อนมีพ้องเหมือนน้ำผึ้งหยดเดียว พอคนถือขวดน้ำผึ้งไป ก็ไปทำน้ำผึ้งหกลงใส่ก็เอาน้ำผึ้งหกก็ เทเอาก็เอาไปทิ้งที่ถังขยะ พอไปทิ้งที่ถังขยะ ก็เจ้าผึ้งมันก็มาละครับทั้งผึ้งทั้งแมลงวันมันก็มาตอมกินน้ำผึ้ง จิ้งจก เมื่อเห็นแมลงวันเห็นผึ้งมาจิ้งจกก็ไปกินน้ำก็ไปกินแมลงวันกินผึ้ง พอจิ้งจกมากินปุ๊บนี่แมวเห็นจิ้งจกแมวก็จะไปกินจิ้งจก พอแมวไปกินจิ้งจกปุ๊บหมาเห็นแมวมาหมาก็วิ่งมากัด แมว เจ้าของหมาเจ้าของแมวเห็นหมามากัดแมวตัวเองก็ไล่ตีหมา พอไล่ตีหมาเสร็จปุ๊บเจ้าของหมาเห็นเจ้าของแมว ตี หมาของตัวเองเจ้าของหมากับเจ้าของแมวก็มาทะเลาะกัน แกมาตีหมาฉันทำไมแกมาตีแมวฉันทำไม ก็ หมาของแกมากัดแมวของฉันเนี่ย เห็นไหม พอหมาเจ้าของหมาเจ้าของแมวตีกันแล้ว ทุกคนก็มีเพื่อนเจ้าของหมาก็มีเพื่อนก็เรียกเพื่อนมาช่วยเจ้าของแมวก็มีเพื่อนก็เรียกเพื่อนมาช่วย สุดท้ายก็เกิดวิวาทะกันขึ้นระหว่างเจ้าของหมากับเจ้าของแมว ทะเลาะเบาะแวงกันไปเป็นขยายวงใหญ่วงใหญ่วงใหญ่ออกไป มันก็บานปลายไปเรื่อยๆอย่างนี้ ดีไม่ดีจะอาจจะเกิดเขาเรียกว่าสงครามกลางเมืองนิทานเขาว่าอย่างนั้นนะนี่เขาเรียกว่าน้ำผึ้งหยดเดียวหยดเล็กๆที่เราทำหยดลงไปนี่แหละมันทำให้เกิดทะเลาะวิวาทขยายวงออกไปเพราะต่างคนก็ต่างมีคนรัก เพราะต่างคนก็ต่างมีคนรักเพราะต่างคนก็ต่างมีคนชัง เมื่อ FC ทั้งสองฝ่ายก็เอาทัวร์ไปจอดไปลงกัน มันเป็นซะอย่างนี้อย่างเช่นนี้พอเขาโพสต์ออกไปนี่โอ้โห ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นถึง208คอมเมนต์มีคนแชร์ไปถึง4ครั้ง นะครับมาแชร์กันไปถึง4ครั้งสิ่งที่ผมพูด นี่มีคนมาคอมเมนต์เขาบอกการที่ใครสักคนจะยื่นฟ้องเอาผิดกับคนอีกคนหนึ่ง เขาก็ต้องอ่านข้อกฎหมายแล้วว่าทำผิดจริงหรือเขาถึงยื่นฟ้อง ถ้าเขามองว่าไม่ผิดกฎหมายจะยื่นฟ้องให้เสียเวลาทำไม ส่วนมากคนเก่งพิมพ์ในโลกโซเชียล <coughs> ยืนอยู่หน้าบัลลังก์ขาสั่นทุกคน ถ้าคุณบอกคุณรู้กฎหมายคุณคงไม่พูดอะไรแบบนี้ออกมาหรอก การพูดลักษณะแบบนี้ ผมเห็นติดคุกมาเยอะแล้ว เขาก็ไม่ได้โพสต์ เจาะจงชื่อ ผมก็ไม่ได้กล่าวชื่อใครนะครับผมก็ระมัดระวังพอสมควร รอฟังข่าวอยู่นะคะ โปรดใช้คำสุภาพในการแสดงความคิดเห็น นี่เขาก็ว่าอย่างนั้นรอฟังข่าวอยู่นะครับใครจะได้รับหมายศาล โอ้โห ครับ ถ้าอย่างนั้นก็โดนหมดทุกคณะหมอลำเลยสิถ้าทำแบบนั้น ก็คงไม่ยอมโดนวงเดียวอยู่แล้วตรวจสอบ โอ้โห เห็นไหมครับพอผมพูดก็มีคนคอมเมนต์มาเหมือนกันตรงกันเลยนะครับ ถ้ารู้เรื่องกฎหมายจริง จะไม่ออกมาพูดลักษณะแบบนี้ครับส่วนรายได้หรือเงินเข้าออกภายใน บัญชีเจ้าหน้าที่สรรพากรเขาตรวจเช็คอยู่แล้ว ในเรื่องนี้ส่วนด้านประกันสังคม หมอลำส่วนมาก เป็น อัตรารายวัน <coughs> เป็นรายวันนั่นก็คือมีงานถึงได้ค่าจ้าง มันไม่ใช่งานแบบบริษัททั่วไป ที่จะต้องขึ้นกับประกันสังคม หรือพนักงานรายเดือน เรื่องง่ายๆครับเกี่ยวกับข้อกฎหมายนี่เขาก็มาคอมเมนต์บอกว่ากันไป มันก็น่าคิดน่าฟังเหมือนกันนะครับเรื่องแบบนี้ เขาบริหารวงมากี่ปี วันหนึ่งเดือนหนึ่งเขามีเงินเหมือน เงินหมุนเวียนสักกี่สิบล้านทนายประจำวงเขาก็มี เขาจะมาตายเรื่องขี้ประติ๋วแบบนี้ เขาไม่มาตายหรอกนะครับนี่เขาก็มาคอมเมนต์กัน ก็เป็นเรื่องของหมอลำวงใหญ่กับนักวิจารณ์ชื่อดัง ก็ไม่รู้ว่าจะจบกันลงไปอย่างไร เราก็คอยติดตามกันนะครับ ในส่วนตัวผมแล้ว ก็คิดอยากจะให้ ยังไงยังไงก็ใช้วิจารณญาณดูว่าเรื่องที่เราทะเลาะกันเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว มันพอจะยอมกันได้ไหม ถ้ายอมกันได้หยุดกันได้เรื่องมันก็จะเย็นไม่ลุกลามไปถึงหมอลำคณะอื่น ผมนี่เป็นห่วงเศรษฐกิจภาพรวม นะครับผมห่วงเศรษฐกิจภาพรวมเพราะว่าการแสดงหมอลำทุกวันนี้มันก็มีเรื่องร้องเรื่องเรียนกันเยอะแยะ ทำให้เรารำคาญใจผมเป็นคนชอบดู ผมไปดูหมอลำหลายที่โหกำลังสนุกสนานนะครับ กำลังดูสนุกสนานอยู่ดีๆเจ้าหน้าที่ก็ มาเป่านกหวีดปรีดปรีดบางทีก็ไปสับคัดเอาลงเลยปิดไฟปิดเครื่องเสียงปิดเครื่องทำไฟ โอ้โหเรากำลังสนุกสนุก กำลังถึงบทสนุกดีๆ เจ้าหน้าที่ก็มาจัดการสนิทที่อุดรนี่ก็หลายครั้ง นะครับมาสับคัดเอาปิดไฟเลยแล้วก็สั่งยุติ เรากำลังดูสนุกสนุกอยู่ บอกว่ามีการร้องเรียน เกินเวลาอะไรบ้างซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ บางทีถ้ามันไม่มีเรื่องเขาก็ปล่อยให้เล่นได้แต่ถ้ามีเรื่องก็มาทำซะแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ป้องกันตนเอง ซะแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วก็พอหยุดพอยอมกันได้เรื่องมันก็จะเย็นลงเย็นลง เราก็มาดูศิลปะการแสดงส่วนการกล่าวหาหมอลำวงดังว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่านี่ก็มาว่ากันไป นะครับเขาจะเป็นคอนเทนต์หรือเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นก็คอยติดตามชมกัน สำหรับวันนี้รายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องก็ขอเอาไว้เป็นเพียงเท่านี้ นะครับก็ด้วยเดชอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลจักรวาลนันจักรวาล จงโปรดคุ้มครองอภิบาล ศิลปินทุกๆคนท่านผู้ชมทุกคน ให้มั่งมีสีสุขเจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ กินยายบกจกยายลงยายเขินเป็นหาดยายขาดเป็นว่าง ใช่ตุพวังชัยมั่งคลังเงินคำแก้วอย่าได้ขาดเขินถง ให้ห้องใสดังท่องในเบาให้เงินทองไหลเข่าเต็มกระเป๋าอึงตึง นอนหลับก็ได้เงินพัน นอนฝันก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน ย่างแกงแขนก็ให้ได้เงินล้าน หลายหลายล้านหลายล้านมั่งมีสีสุขทุกผู้ทุกคน การให้อภัยกันคือน้ำใจ ขอให้พวกเรา อยู่ร่วมกันด้วยความเมตตา โลโกปัตถัมพิกาเมตตา เมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลกสวัสดีครับ